สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 647 ค่ะ 647 ประจำเช้าวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ พี่ๆขาเช่นเคยค่ะ น้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆขา1ชุด 40 รายการ เปิดรายการละ 200 บาททุกองค์ค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆขาพี่ๆชอบรายการไหน สนใจรายการไหน โทรทักไลน์หาน้องรพีได้เลยนะคะ พี่ๆขา โทรทักไลน์ add ไลน์กันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนี้จ้ะ 099-084-1561 092-543-9610 ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆขาโทรทักไลน์ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆนะ โอเคจ้ะพี่จ๋าก่อนรับชมคลิปนะคะ พี่ๆขาฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ พี่ๆขา1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าค่ะพี่ขาเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้าบางทีก็9โมงครึ่งนะพี่นะ รอบเย็นลงคลิป5โมงเย็นจะพี่จ๋าฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยค่ะ รายการที่1เป็นเหรียญ90 ปีหลวงพ่อสว่างค่ะพี่ขาวัดท่าพุทราปี 15 นะคะ 200 บาทค่ะ รายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมด้านหลังเป็นหนุมานแบบนี้200 บาทค่ะ รายการที่3ค่ะพี่ขาจะเป็นพระปางป่าเลไลค่ะ พระปางป่าเลไลหลวงปู่ลำพูนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ๆนะวัดซาจันค่ะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่ปีพศ16นะคะ เปิดให้พี่ๆที่200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่4ค่ะพี่ขาเป็นพระยอดธงค่ะ พระยอดธงเก่าๆนะคะพี่ๆขาเก่าสวยนะคะ200 บาท 2 องค์ 300 บาทค่ะ รายการที่3เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าค่ะพี่ขาด้านหลังมียันแบบนี้เลยค่ะ200 บาทค่ะพี่ขา2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่6เป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมเก่ามียันแบบนี้ค่ะ200 บาทนะพี่นะ2 องค์ 300 บาทค่ะ รายการที่7เป็นพระลีลาหลวงพ่อโบยวัดมะนาวค่ะ พระลีลาหลวงพ่อโบยวัดมะนาวค่ะพี่ขา200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ 8 เหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมค่ะ หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะคะพี่ๆขาเก่าสวยนะคะพี่นะเปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา2องค์300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่ 9 เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะพี่ขา ใต้ฐานด้านล่างจะมีเป็นยันนะคะ เต่าหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาเต่าหล่อโบราณ200 บาทค่ะ รายการที่ 10 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขามีต่อโค้ดด้านหลังค่ะ200 บาท2องค์300 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ 11 นะคะพี่ๆขา11 จะเป็น พระกิ่งพุทธมนต์จังหวัดตากค่ะ พระกิ่งพุทธมนต์จังหวัดตากค่ะ 12 ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่ๆขานี่เก่าสวยค่ะ รายการที่ 13 ค่ะเป็นพระปิดตา สายวัดสะพานสูงฝังตะกรุดแบบนี้ค่ะ200 บาท 2 องค์ 300 บาทค่ะ 14 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ เก่าสวยค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดนะพี่นะ เปิดให้พี่ๆที่200 บาทค่ะ 15 ค่ะพี่ขาจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว200 บาทค่ะ 16 เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ๆขานี่ค่ะเก่าสวยเลย เปิดให้พี่ๆที่200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 17 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆขาเก่าสวยเลยนะคะ200 บาทค่ะ 18 เป็นพระเปิมค่ะพี่ขาพระเปิมเนื้อดินเก่านะนี่ค่ะ200 บาทจะ2องค์300 บาท 19 เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะคะพี่ขาอันนี้200 บาท 2 องค์ 300 บาท 20 เป็นพระหูยานค่ะสักครู่นะคะพี่ๆขา20 นะเป็นพระหูยานค่ะ เนื้อชิ้นเก่าค่ะ200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะพี่ๆขารายการที่ 21 จะเป็นพระผงสุพรรณเก่าค่ะ พระผงสุพรรณเก่า200 บาทค่ะ22เป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ22เป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพง2478นะคะ23เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ24เป็นเหรียญเศียรพ่อแก่ของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ ปี36นะคะ25ค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโบนะคะพี่ขารูปหล่อโบราณหลวงพ่อโบวัดศิลาชนเขตค่ะ26เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนค่ะ200 บาท2องค์300 บาทนะคะพี่ขารายการที่27เป็นพระอุปคุตค่ะ เป็นพระอุปคุตด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ200 บาทเท่านั้นค่ะ28เป็นพระปกโพค่ะ29รูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ30เป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ31เป็นพระร่วงค่ะพี่ขา พระร่วงหลังลางปืนนะคะพี่ขาออกวัดดอยสุเทพค่ะ32เป็นพระกิ่งเก่าค่ะ สวยนะคะพี่ขาเก่าสวยนะ วันนี้น้องรพีได้พระกิ่งมา2องค์ค่ะ33เป็นพระกิ่งเก่าค่ะ34เหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ ต่อโค้ดค่ะ ปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ35ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ปี21นะคะ36หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นเหรียญส่งน้ำค่ะ200 บาท2องค์300 บาทค่ะ37หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ38จะเป็นพระร่วงนั่งครองเมืองสุโขทัยค่ะ 39เป็นสมเด็จเก่าจ้ะพี่จ๋าเก่าๆนะ เนื้อหาเก่าๆเลยจ้ะ200 บาท 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆขารายการที่40ค่ะเป็นพระร่วงค่ะ โอเคจ้ะพี่จ๋าน้องรพีลงครบแล้วนะคะพี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรทักไลน์จ้ะ099นะคะพี่ๆขา0841561 092 543 9610ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ขาชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรทักไลน์ได้ทั้ง2เบอร์โทรนะคะพี่ขา1องค์2องค์น้องรพีจัดส่งให้นะคะพี่ๆขาโอเคนะพี่นะ สำหรับนะคะพี่ขาเช้านี้สวัสดีค่ะ